ฐานะที่สนิทกับนุ๊กปายมากๆสรุปมีถามมาเยอะเลยว่า
ทำไม
แล้วสรุปว่าเขาเป็นแฟนกันจริงไหมอะอยากรู้ลึกลึกกว่านั้นอีก
คือจริงๆแล้วนะคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เป็นแบบว่าเพื่อนที่สนิทกันรู้ใจกันมากที่สุด
อยากรู้ อืม
แล้วก็แบบว่าเหมือนแบบคือนุกเองเนี่ยก็แบบว่าเป็นคนที่แบบชอบ service นะชอบ service แล้วก็ดูแลกันละกันอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่เคมีเข้ากันมากนะคุณ
อืม อ๋อ ดูแล้วเราเนี่ยเมื่อกี้เราก็จิ้นตามอีกแล้วนะเนี่ย
จิ้นตามนะ
จิ้นตามมีความสุข
นี่ คุณจะต้องไปรู้จักทั้งคู่นะ
เออ
ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอจริงๆ
โอ้โห
ทำไมยังบอกว่าเฮ้ยทำไมตอนแรกเราก็ไม่อินนะว่าแฟนคลับทำไมจึงรักนุกปาย แต่พอเราไปได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานกับน้องนะไปเป็นพิธีกรงานคอนเสิร์ตนู่นนี่นั่น
ใช่ อืมอืมอืม พี่ท็อปเนี่ย insight จริงๆทุกครั้งทุกแมตช์
โอ้โห ขอบอกเลยว่าเอ้ยเขามีอะไรที่มันแบบว่าน่ารัก
ครับ
แล้วก็ที่มันคือนิสัยความเป็นธรรมชาติต่างๆ เหล่านี้ค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ไม่เฟกไม่มีแบบจริตอะไรเยอะมากมาย
อ๋อ คือเป็นธรรมชาติมากที่สุด
ใช่
คนก็เลยรักความเป็นตัวตนแบบเนี้ยของทั้งนุกแล้วก็ทั้งปายแฟนคลับก็กรี๊ดกันทั้งประเทศ
อืม ใช่